เฮ้ย ข้ามข้ามดำข้ามดำข้ามดำ
มันไม่เด้งหรอก นี่มันถึงเด้ง ปึ้งเลย มาตีนี่มา เดินเดินครับเดินลูก อ๋อตีตีอย่างนี้เดี๋ยวพ่อว่าตีนะดูนะดูนะนี่นะหนึ่งสอง ไปแล้วเห็นไหม นั่น มาเร็ว แบบ interlock หนึ่งสอง เห็นไหมไปแล้วไปวิ่ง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 
ไปตีต่อเลย
ตีต่อลูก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 เอา
มาตีต่อเร็วๆมามามา
เออเอาจับนะเห็นไหมจับสองมือเป็นแล้ว นั่นเออ ดูลูกลูก เอาจับสองมือครับจับสองมือ เอาจับสองมืออย่างนี้ เออจับด้วย จับสองมือเออไป ลุยเลย